เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันว่าง ที่ โควิดมัน ระบาดอย่างรุนแรง <laughs> ทุกคนก็คงไม่ได้ไปไหนกันนะฮะคงเฝ้า อยู่กับบ้านนะฮะผมพาเพื่อนๆมาชมทะเลกันนะครับ สถานที่ที่ผมใกล้ๆที่ผมอยู่เนี่ยหรือว่าใกล้กับร้านยกนิ้วเนี่ยมันก็จะมีทะเลอยู่สองฝั่ง เป็นทะเลอ่าวไทยกับ ทะเลน้ำจืดที่เขาเรียกว่าทะเลน้อยนะครับอันนี้ทั้งที่ผมนำเสนอเพื่อนๆอยู่ก็คือเป็นทะเลอ่าวไทยตอนนี้ น้ำทะเลเขียวมรกตทีเดียวนะครับและมันอยู่ใกล้กันมากไม่เกิน2กิโล นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม Channel ร้านอาหารยกนิ้ววันนี้ ก็ ว่างเลยละครับ มาโควิดอย่างนี้ พาเพื่อนๆไปเที่ยว คลองลีกันนะวันนี้ เห็นไหมครับความสวยงามนะ ดอกทานตะวันเนี่ย เบ่งบานงามมาก นะแต่ไม่มีคน มาชม คลองลีนี่วันนี้เนี่ยมีแต่ความสวยงาม ธรรมชาติแล้วก็ มีร้านกาแฟลอยน้ำ แต่วันนี้ ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว นะครับก็ผมพาเพื่อนๆมาชมหลังโควิดแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็เขาไม่ได้แค่มีแพร้านกาแฟอย่างเดียว เขามี แพที่พาไปล่องในทะเลน้อย นะครับ นะฮะบรรยากาศสวยงามทีเดียวในยามเย็น นะที่เราไปกันเนี่ยมันมีร้านค้าแถวนี้ก็ ไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือเลย นะครับ ทุกคนก็ กลัวแล้วก็ตกอกตกใจกับโควิดนะครั้งนี้นะฮะ ควายของลีเป็นไงครับมีคนเข้าไปรอลากแล้วอ่ะ ริมมันไม่ใช่ริมคลองมันเป็นทะเลน้อยอะครับ นะฮะคลองลีวันนี้เนี่ย สวยสดงดงาม บรรยากาศนี่ สบายมากๆนะฮะผมพาเพื่อนๆได้ชม รอบๆ นะครับ ลมก็เย็น นะครับอากาศก็สบายๆในยาม เย็นๆแบบนี้ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะไปที่ คลองรีนะฮะ เป็นอบต.หลังอบต.คลองรีนะครับพิกัด นะฮะแล้ว เพื่อนๆจะเห็น
นกนางนวล
เขาเรียกอะไรอะ
บินโฉบเชียว
เกาะ แก่งต่างๆที่อยู่กลางทะเลน้อย นะครับ นกนางนวลนกนางแอ่น ที่บินโฉบไปโฉบมา ภาย ใต้แสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับฟ้าวันนี้ลาไปก่อนเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม